วันนี้ น้องอะไรนะ วันนี้ค่ะอะไร
พูดเลย หนูอยากพูดอะไร หนูพูดเลย
สวัสดี
อะไรอ่ะ สตรอเบอรี่ โอ้พี่มินจะมากินสตรอเบอรี่
ใช่ค่ะสวัสดีค่ะ พี่น้ำดินจะ มากินสตรอเบอรี่นะคะเพื่อนๆ
โอ้ น่าอร่อยมากเลย สตรอเบอรี่พี่น้ำดินน่ะ โอ้
โอ้เยอะ
ดู
หวานมาก
ลูกแดงเลย พี่มินชอบไหม อร่อยไหม อร่อยไหมคะ โอ้กินน่าอร่อยมากเลย โอ้โห ยาเปรี้ยว ยาเปรี้ยวปากเลย อยากกินกับพี่น้ำนินเลย น่าอร่อยเลย
หยิบกินสิ
กินเลยค่ะ พี่มินอร่อยมากเลย